เราทุกคนต่างเผชิญกับความท้าทายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคุณที่พ่ายแพ้ในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นคุณที่เรียนไม่เก่ง ไม่ว่าจะเป็นคุณที่กำลังมีปัญหาในด้านการเงิน การต่อสู้ดิ้นรน รวมไปถึงอุปสรรคที่คาดไม่ถึงที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จนั้น แตกต่างจากคนอื่นๆ ก็คือวิธีที่พวกเขาจัดการกับความท้าทายเหล่านี้ พวกเขามีความคิดเชิงบวก ที่จะช่วยให้พวกเขาเอาชนะอุปสรรค และบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้ ในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจพลังของการคิดบวกกัน และวิธีที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้ครับ การพัฒนาความคิดเชิงบวกของคุณ มันคือการตระหนักถึงความคิดของตัวเองครับ ว่าเป็นบวกหรือลบ คุณมักจะเน้นไปที่ด้านบวกของสถานการณ์ หรือด้านลบมากกว่ากันครับ คุณลองมองตัวเองและสแกนตัวเองให้ดี ตลอด1วัน คุณมีความคิดด้านบวกหรือด้านลบมากกว่ากัน เวลาคุณเจอสถานการณ์อะไรบางอย่าง คุณสามารถเริ่มเปลี่ยนกรอบความคิดของคุณไปสู่แง่บวกได้ โดยเริ่มที่ให้ความสนใจกับความคิดของตัวเองก่อนเลยครับ แต่โดยรวมแล้วมันก็ไม่ใช่การคิดบวกเท่านั้น การกระทำของคุณเองก็ต้องเป็นในทางบวกเช่นกัน เมื่อคุณมีความคิดเชิงบวก คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะลงมือทำตามเป้าหมาย แม้ว่ามันจะท้าทายหรือไม่น่าสบายใจกับคุณแค่ไหนก็ตาม อีกวิธีที่มีประสิทธิภาพในการปลูกฝังความคิดเชิงบวกให้กับตัวเอง คือการฝึกจิตของตัวเอง ให้รู้สึกกตัญญูและซาบซึ้ง ใช้เวลาสักนิดในแต่ละวันของคุณ เพื่อไตร่ตรองถึงสิ่งที่คุณรู้สึกอยากจะขอบคุณ ไม่ว่ามันจะดูเล็กน้อยแค่ไหน ไม่ว่าวันนั้นคุณเจอเรื่องแย่อะไรมาบ้าง การที่คุณเน้นไปในสิ่งที่ดีในชีวิตของคุณ คุณจะฝึกสมองของคุณให้มองข้อดีในสถานการณ์ต่างๆได้ครับ การแสดงภาพเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทรงพลังมาก นึกถึงภาพความสำเร็จของคุณ คุณจะสร้างภาพในใจของคุณขึ้นมา ถึงสิ่งที่คุณต้องการที่จะบรรลุ และสิ่งนี้นี่แหละ ที่จะช่วยให้คุณมีสมาธิ มีแรงบันดาลใจ มีแรงจูงใจ แม้จะเป็นในขณะที่คุณกำลังเดินทางอย่างยากลำบากก็ตาม เพื่อจะไปถึงจุดนั้น ส่วนอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่เราพูดบ่อยมากในช่องนะครับ มันคือการที่คุณต้องล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีความคิดแบบเดียวกัน เมื่อคุณอยู่ใกล้คนที่เชื่อในตัวคุณ และเป้าหมายของคุณ คุณก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และมีเรี่ยวแรงที่จะทำตามความฝันของตัวเองมากกว่า แต่โดยรวมแล้ว การพัฒนาความคิดเชิงบวก เป็นกุญแจอีกหนึ่งดอกที่สำคัญมากในการบรรลุเป้าหมายของคุณ ด้วยการตระหนักถึงความคิดของคุณ ตระหนักถึงการลงมือทำ ฝึกฝนที่จะรู้สึกซาบซึ้งกตัญญูกับสิ่งต่างๆ ใช้จินตนาการถึงความสำเร็จ และล้อมรอบตัวเองด้วยผู้คนที่เป็นบวก คุณจะสามารถพัฒนาพลังแห่งการใช้ชีวิต และจะสามารถบรรลุถึงความฝันของคุณได้ ดังนั้นครั้งต่อไปถ้าคุณต้องเผชิญกับความท้าทาย โปรดจำไว้ว่า ความคิดเชิงบวกคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ให้เสียงภาษาไทยโดย SPARK MiND ถ้าท่านใดสนใจสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนผ่านระบบสมาชิก หรือระบบ Super Thanks ได้นะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Caliber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจ สามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark Mind จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ